สวัสดีครับ เราก็จะมาแกะ iPhone สิบเอ็ด กันนะครับ ตัวนี้เพิ่งสั่งมาจากเอ่อ Apple Store นะครับ สั่งวันที่ สิบเอ็ด เพิ่งจะได้วันที่ สิบหก เนาะก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนิดนึง คนส่งก็บริษัท H ดี เอช แอล นะครับ ดี เอช แอล เนาะตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูนะ ที่ผมสั่งมานะครับ ตัวนี้ก็ลุงเสกเพิ่งใช้ครั้งแรกนะ อาจจะแกะให้ดูแต่อาจจะไม่ได้เปิดเครื่องแบบจริงๆจังๆเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ การบรรจุกล่องเข้ามาก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครสั่งมานะครับนี่นะครับ ตัวนี้ครั้งแรกของลุงเสกนะ ที่จะมาใช้ iPhone สิบเอ็ด นะ ก็คือเก็บเงิน เรื่อยๆมาก็เออเราอยากจะได้อะไรเป็นของขวัญให้ตัวเองนะครับ เราก็สั่งตัวนี้นะครับ มาดูว่าจะเป็น New Box ตัวใหม่หรือว่าจะเป็นอของตัวเก่านะนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แกะเลยนะครับ ตรงนี้ ครับ นี่นี่นะครับ อ๋อ ไม่มีตัว bubble มาให้เนาะนี่นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะเดี๋ยวขอเอาออกก่อนแป๊บนึงนะครับ ไอเราก็แกะไม่ค่อยเป็นด้วยนั่นเดี๋ยวค่อยเป็นอย่างนี้นี่นะครับ เป็นอย่างนี้อันนี้ผมสั่งเป็นสีดำนะหกสิบสี่นะครับตัวนี้ ประมาณนี้เนาะนี่ นี่นะครับ การแพ็คเขามาอย่างนี้ นี่ประมาณนี้อ่านะครับตัวนี้เป็น New Box ตัวใหม่จะไม่มีเอ่อ อะแดปเตอร์มาให้เนาะเดี๋ยวเรามาแกะดูว่า ก็คนอื่นเขาอาจจะรีวิวไปแล้วแหละอ่าลุงเสกก็เพิ่งจะมารีวิวก็ไม่เป็นไรเนาะนี่นะครับ นี่ ประมาณนี้เนาะ นะ อันนี้ก็เชื่อใจได้ว่าสั่งมาจาก Apple Store นะครับของแท้ นี่นะครับเราก็ ตรงนี้ นี่ แกะดูเลยนะครับอ่า ประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับ เอ็น เอ็น สีดำเนาะ นี่นะครับ ว้าวสวยครั้งแรกของลุงเสกเลยนะ นะครับอ่านะครับ เขาจะมีเอ่อสายชาร์จมาให้แล้วก็ มีอะไรมั่งเอ่ยอ่าหูฟังไม่มีเนาะจะมีแต่คู่มือก็ไม่เคยอ่านนะครับ เก่งอยู่แล้วนะสายชาร์จมีแค่สายชาร์จเนาะ จะเป็นเอ่อ Lightning เอ่อ Type C เนาะ พูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับมา นี่นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะเพราะว่าลุงเสกเอ่อเดี๋ยวให้ดูเนาะเพราะว่าลุงเสกได้สั่งไอ้ตัวนี้มาด้วยนะ นี่นะครับ ลุงเสกได้สั่งเอ่อ หัวชาร์จอะแดปเตอร์ตัวนี้มาเนาะยี่สิบวัตต์นะนะครับของเอ่อ ตัวไหนเอ่ย แซด ไอ เอ็ม เนาะ แซด เอ็ม ไอ นะครับยี่ห้อนี้เนาะขึ้นชื่อเนาะนี่นะครับตัวนี้ อ่ายี่สิบวัตต์เนาะราคาก็เอาเรื่องนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็มาดูเลยนะครับนี่อาจจะรีวิวไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยด้วยเนาะนี่นะครับเราก็มาแกะเลยนะครับ โอ้สวยงามนะครับสีดำแล้วแต่แต่ละท่านอาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะนี่นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับโอ้นะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นเอ่อที่ชาร์จเนาะ นี่นะครับแล้วก็ เอ่อ ปุ่มปิดเปิดเนาะอ๋อเนี่ยปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่ม power ตรงเนี้ยเนาะ นี่นะครับประมาณนี้นะหน้าจอก็ใหญ่อยู่ที่แรกลุงเสกสั่งเออเป็น iPhone สิบสอง mini นะทีนี้แบบพอลุงเสกไปดูคนอื่นเขารีวิวแล้วเขาบอกว่าจอมันเล็กนิดนึงเนาะจอมันเล็ก ห้าจุดสี่ ลุงเสกคิดว่าเอ๊ะ มันจอมันเล็กเกินไปแต่มันก็ได้ฟังก์ชันไอ้ ห้าจี มาเนาะแต่เราไม่เอาหรอกเราเอาเป็น สิบเอ็ด ดีกว่าเราก็ไปเปลี่ยนเนาะเราก็เปลี่ยนมันสามารถที่จะเปลี่ยนใหม่ได้เนาะเราก็เปลี่ยนเป็น สิบเอ็ด ดีกว่านะครับนี่ประมาณนี้ นี่นะครับ เนาะเปิดเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงลุงเสกขอตัดคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าจะไปทำการ ทำอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผมไปตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ติดฟิล์มเอ่อไอ้ได้ติดกระจกกล้องข้างหลังด้วยนะครับแต่ว่าฟิล์มข้างหลังยังไม่ได้ติดนะก็เพิ่งจะติดฟิล์มข้างหน้าเองนะครับตัวนี้ก็ไปซื้อมาเนาะ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มกระจกหน้านะราคาถูกๆหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็น กระจกหลังนะ นะครับราคาถูกๆประมาณนี้นะอันนี้ก็ได้ตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยการใช้งานอะไรประมาณนี้แต่ว่าลุงเสกยังไม่ทันคล่องการใช้งานเนาะนะครับ นี่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวนี้มันเป็น New Box นะน่าจะผลิตปีนี้เนาะเพราะว่าเขาไม่มีหูฟังให้นะครับมีแต่สายชาร์จนะ แล้วก็อะแดปเตอร์ก็ไม่มีเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อสติ๊กกอกสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เห็นไหมสติ๊กเกอร์เราก็จะได้มาอะไรเนี่ยกสทชก็มีเนาะนี่ประมาณนี้นะ เยอะแยะนะครับอ่ะมั่นใจได้ว่าเป็นของแท้นะครับลุงเสกเองยังไม่ทันใช้เป็นเนาะก็ยังไงก็ เอาไปดูประมาณนี้ก่อนเนาะนะครับ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือสามารถคอมเมนต์อะไรที่แบบว่าเออ ไม่ชอบคลิปนี้อะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ